สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวทองวรรณค่ะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ โป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะในแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นะคะ ให้ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะแบบนี้นะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่นะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง สอดเข้าไปในรูนี้ เนี่ย นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สี สีละ8เส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะเราก็จับริบบิ้นมานะคะนะเอาสีขาวไว้ด้านล่างค่ะสีฟ้าไว้ด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะสอดลอดไป นี่ค่ะสอดลอดไปตามนี้ นี่ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะ เอาเส้นสีขาวนะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไป นี่นะ นี่นะคะ สอดเสร็จแบบนี้นะ ต่อมาเราก็ทำเส้นสีฟ้านะคะ เส้นสีฟ้าก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะ มาสอดรูนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จแบบนี้นะเราจะมาดูปลายริบบิ้นนะคะนี่นะคะปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นออกทิ้งก่อน นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วแบบนี้นะจับตะแคงมาด้านนี้นะคะ พับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะปล่อยมานะบิดโค้งกลับมาด้านนี้ นะคะบิดโค้งกลับมาแบบนี้นะ บิดโค้งกลับมาแบบนี้ พับลงมาด้านหลังนี้ค่ะ ข้ามรูนี้นะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดในหน้ากลีบนะ หน้ากลีบนะคะ ทะลุลงด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้กลีบแบบนี้นะคะ เห็นนะ พอได้แบบนี้แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะ จับริบบิ้นค่ะ พับมาด้านนี้ เห็นนะ บิดมาแบบนี้ค่ะ นะคะ พับลงมาด้านหลัง สอดลงไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดขึ้นด้านบนนะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวทองวรรณนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ